โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสาธิตนะคะ การนวดลดบวมจากข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงค่ะทุกคนเริ่มจากการที่ชโลมน้ำมันไปก่อนนะคะ เราใช้เป็นสเปรย์แก้ปวดของหมอลิสาเองค่ะโอเคค่ะชโลมน้ำมันลงไปค่ะทุกคนเห็นไหมเอ่ยมันบวมมากเลย ตรงนี้เนาะลดอาการบวมทำยังไง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตั้งแต่นี่ค่ะเราจะนวดเนาะไล่ไปจากทางด้านบนแบบนี้นะคะ บนกล้ามเนื้อแนบชิดกับกระดูกสันหน้าแข้งลากลงไปค่ะทุกคนโอ้โหนะคะ ตรงข้อเนี่ยเราเบามือนิดนึงค่ะทุกคนนะคะ ตรงนี้เนาะบัวเอ็นมันเกิดการอักเสบค่ะทุกคน เราอย่าไปลงน้ำหนักมันแรงเนาะไม่ได้นวดเพื่อให้เอ็นมันหายนะคะ เอ็นมันบาดเจ็บเนี่ย มันก็ต้องสักพักหนึ่งในการฟื้นฟู แต่เรานวดเพื่อเป็นการลดบวม ตรงข้อเนาะนวดเบาๆ เป็นวงกลมแบบนี้ก็ได้ค่ะทุกคนนะคะ ตรงจุดไหนที่ปวดมาก เราก็เบาแรงนิดนึง สักพักค่ะ นวดวนไปสักพักแบบนี้เนาะเสร็จแล้วค่ะ เราใช้มือเนาะลูบลงไปที่เขาเรียกอะไร เอ็นร้อยหวายตรงนี้ค่ะทุกคนนะคะ อาจจะเป็นมือเดียวหรือสองมือแบบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วเนาะเรานวดไปข้างล่างค่ะทุกคน ไปตามร่องนิ้วนะคะ ใช้มือทั้งสองข้าง นิ้วโป้งทั้งสองข้างรูดไปตามร่องนิ้วแบบนี้เนาะค่อยๆใช้แรงที่เบาก่อนเสมอ ทุกร่องเลยค่ะทุกคน ใช้นิ้วโป้งเนาะลากลงไป อาจจะกดค้างไว้ตอนปลายนิดนึงค่ะทุกคนเนาะทำซ้ำไปค่ะ ซ้ำวนไป ถ้าเรานั่งนานๆนะคะ นั่งมันก็จะทำให้สารน้ำเนี่ยมันมากองอยู่ที่ขาของเราอาการบวมก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ แนะนำว่าให้พยายามยกขาให้สูงขึ้น ทุกคนเห็นไหมเอ่ย อาการบวมเริ่มดีขึ้นค่ะ เราทำต่อไปนะคะทำไปอีกค่ะทุกคน เริ่มจากลากมันลงมาแบบนี้เนาะแล้วก็วนๆตรงนี้ค่ะทุกคน วนไปวนไปวนไปสักพักหนึ่งแล้วก็มาลูดล่องนิ้วเนาะเดี๋ยวลิสาจะทำให้ดู